โอ้ oh. อาหารการกินต้องดูแลหน่อยนะลุงเนี่ยคอเลสเตอรอลสูงมากเลย L D L อีกผมก็พยายามอยู่แล้วครับหมอแต่ช่วงเนี้มีแต่คลนมาแก้บนด้วยไข่อย่างเดียวเลยเมื่อวานก็เจออีกลายถูกรอตเตอรี่มาแก้บนไปพันฟองอีกเจ้าสองพันฟองตั้งแต่ลอตเตอรี่พัดมันกลับมาเนี่ยแม่งไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยอะน้ำตาลในเลือดก็สูงด้วยนะคะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทําไมเขาชอบถวายแต่น้ําแดงไม่รู้ใครเป็นคนีเริ่มหวะหวานจะตายหาเต็มไปด้วยคาร์บูไฮเดตเชิงเดียวหมอได้ินมาว่ามันเริ่มมาจากการถวายเลือดมันก็แค่สีแดงเหมือนกันครับมันไม่ได้มีเฮโมโกลบินสักหน่อยหมอก็รู้ <c oughs> ดูจากฟิล์มเอกเ็กซาเรย์แล้วปอดก็น่าเป็นห่วงคะ่ะสรุปง,ง่ายๆเลยนะคะ เลิกค่ะพ่อปูหลงบุรีโอ้ยหมอผมสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยครับผมไม่เคยสูบบุหรี่เลยครับไอ้สัดมึงจะบ้าเลยจุดทูบร้อยแปดดอกอะ่ะทั่วโลกกำลังรดอยชาบ้านจากการเผาไหม้มึงดูเลยงานควักมึงจะตายห่าหมดแล้วเจติกาเจติกาทำใจดีๆไว้นะเบริกเบริินานคนะวักดาทุนหลักควักดา โอ้ยจุดป,ประทันทำไมเนี่ยหูหน่วงหมดแล้วเรื่องนี้หมอขอซีเรียมน,นิดนึงนะคะการนอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอเป็นสาเหตุของทุกโรคถึงคุณลุงใจอายุหลายร้อยปีแล้วรวอว์พมนก็ยังจำเป็นนะคะผมก็อยากนอนเหมือนกันครับหมอโอ้แต่สิบสามรอบก็พอไม่ต้องถึงร้อยหรอกกรลดให้เอ้ากูพูดไปขวางอีก มึงเก่งของมึงอยู่แล้วมึงก็ยันมึงเลยสอเคมีได้ที่ถัวมึงเองกูไม่เกี่ยวอะไรเลยกูไม่ได้โดนบันดาลหาอะไรสักหน่อยกูเกิดก่อนตลาดท,าท่าอีกเทูเรียมบิบ๊กบัชกูไม่รู้จักกูรู้จักแต่ทตุดินน้ำลมไฟโอเคถ้ากลางคืนโอทีหนักมากหมอว่าลองเงีบช่วงกลางวันดีไหมคะโฟกัสที่ลมหายใจทำใจให้สบายสบายปล่อยวางทุกอย่างทิ้งไปก่อน หายใจเข้าออกเข้าโอ๊ยอุณมาลำสวยมากแต่ปีนี้ดูโชว์นี่มาสองร้อยกว่ารอบแล้วเบิดเอาแล้วโวววววอ๊ยดูแล้วมเื่องจุกเ้วถวายเจ้าหัวหมูหัวหมูอะขอเป็นอาหารรีดบ้างเลยไหมหมอบอกกูคเลเตรองสูงต้องลดไขมันอิ่มตัวมาอีกรแล้วมาลายมันเป็นสัตว์แอฟริกา วัไม่เคยคิดตักจะได้เลยโอ้ยไอ้เหี้ยนี่ก็จุดจังเลยบันดาลได้คนอื่นแต่บันไ่อยู่กับผมผมไม่ได้อยากสักศิษย์หรอกจะสักสีมันกามโคมีสักสีแล้วต้องมีสุขภาพที่ดีด้วยนะคะจะได้สักศิษย์ไปนานๆช่วงนี้หมอว่า ลุมพะเพางานลงหน่อยเนาะแอดมิดสักสองคืนนะคะขอคุณมากครับหมอค่ะติดต่อพยาบาลหน้าๆได้เลยค่ะเอา้าแม่นางไปทำอะไรมาคะเนี่ยซัดกับโรสลอยมาตัวเต็กสิ่งพิเศษกันชนหนึ่งเดียวสองล้านลูกช้ากุนหนิเลยน่ะรถชนเหรอทะเบียนอะไรเน่ย ตัวนี้ก็เหม